เมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 เดือนพฤศจิกายน 2566 ทีมงานของเฮามีโอกาสเดินทางไปยังบ้านไข่นุนหมู่ 10 ตำบลหมักคา อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ไปร่วมงานบุญกฐินกับเจ้าของบ้านหลังนี้ บ้านที่จัดงานบุญกฐินนั้นบ่แม่นบ้านหลังนี้ แต่ว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ถัดเข้าไปข้างใน บ้านหลังนี้ไว้สำหรับเก็บของและก็จอดรถ ขณะที่เจ้าของบ้านกำลังเก็บของอยู่บ้านงานกฐิน ซึ่งเป็นบ้านของพี่ชายที่ถัดเข้าไปด้านใน เสียงโทรศัพท์ลึกลับก็ดังขึ้น โทรเข้ามาในสายของพี่ชายเจ้าของบ้าน ซึ่งกำลังเก็บของเคลียร์ของที่จะนำไปส่งหลังจากบุญกฐินเสร็จเรียบร้อย พอพี่ชายเจ้าของบ้านวางหูโทรศัพท์ก็ได้แจ้งกับน้องชายว่าบ้านมึงดินกำลังสไลด์ เสียงที่ดังเข้ามาในโทรศัพท์นั่นก็คือเจ้าของรถคันหนึ่งที่จอดอยู่บริเวณจอดรถบ่อนนี้ บ่อนดินที่กำลังสไลด์เพิ่นไปเอารถของเพิ่นออกได้ทัน มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นมื้อสุดท้ายของงานมีการทอดกฐินแล้วเรียบร้อย ส่วนมื้อวันเสาร์ซึ่งเป็นมื้อโฮมนั้นรถหลายคันจอดอยู่บริเวณนี้ บริเวณดินที่กำลังสไลด์อยู่ในขณะนี้ เป็นที่จอดรถของศรัทธาญาติโยมผู้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานบุญกฐิน ร่วมกับรถทีมงานของเฮาที่เดินทางไปร่วมบุญกฐิน เฮาก็ได้จอดติดกับกอไผ่กอนี้ ตลอดวันเสาร์จนถึงเที่ยงของวันอาทิตย์บ่มีวี่แววบ่มีสัญญาณของการสไลด์ของริมตลิ่งโชคดีการสไลด์ของดินของตลิ่งของตะฟังแม่น้ำซีครั้งนี้มันสไลด์ในวันอาทิตย์ ในวันที่แขกคนนั้นได้เมือเบิดแล้ว หลังจากที่ได้ทอดกฐินเสร็จเรียบร้อย ถ้าริมตลิ่งแม่น้ำซีบ่อนนี้สไลด์ในวันเสาร์ซึ่งเป็นวันโฮมบุญกฐินนั้นที่มีแขกคนเดินทางมาร่วมบุญหลายๆ จอดรถอยู่บ่อนนี้หลายๆคงจะดูบ่จืดเลยทีเดียว บริเวณลานจอดรถบ่อนนี้เป็นที่จอดรถของแขกคนที่มาร่วมงาน รถคงจะไปกองอยู่ข้างล่าง ในก้นหลุมบ่อนนี้บ่อยากนึกภาพบ่อยากบรรยายเลยทีเดียว ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำซีบ่อนนี้เป็นเขตของตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ริมฝั่งแม่น้ำซีบ่อนนี้ที่มันสไลด์เป็นโค้งน้ำพอดี ทีมเฮาเดินทางไปบ่อนนี้ก็หลายครั้งหลายหนแล้วบ่นึกบ่ฝันว่ามันสิสไลด์ได้เนื่องจากว่ามันมีกอไผ่ซึ่งเฮาคาดว่ามันจะสามารถป้องกันการสไลด์สามารถป้องกันเฮ็ดบ่ให้ตลิ่งพังได้แต่ว่าสุดท้ายมันก็พังลงจนได้นำว่าเป็นอุทาหรณ์และก็อุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่นิยมมีบ้านพักตากอากาศอยู่ริมแม่น้ำแขกคนที่อยู่ในงานบุญมื้อนั้นเพิ่นได้อธิบายว่าการสไลด์ของตลิ่งแม่น้ำซีเทื่อนี้เกิดจากการลดของปริมาณน้ำอย่างรวดเร็วและก็รุนแรง เพิ่นแจ้งกับทีมงานเฮาว่ามื้อนี้วันที่ 26 เดือนพฤศจิกายน 2566 นั้น น้ำลดไปถึง 30 เซนติเมตร เนื่องจากว่าการปล่อยน้ำที่ในปริมาณที่มากเกินไป ปล่อยให้น้ำมันลดเร็วเกินไป เฮ็ดให้ดินในตลิ่งนั้นยังบ่เซ็ตโต เซ็ตโตบ่ทัน เมื่อดินริมตลิ่งเซ็ตโตบ่ทัน สิเหลือหยัง กะมีแต่สไลด์เท่านั้นแหล้ว ถ้าน้ำนั้นลดลงไปมื้อละ 5 เซนติเมตร หรือการจัดการน้ำนั้น ปล่อยให้น้ำลดลงไปมื้อละ 5 เซนติเมตรนั้น ปัญหาการสไลด์ของตลิ่งบ่มี อันนี้เป็นคำเว้าของผู้นำชุมชนท่านหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นคุยกับเฮา บอกกับเฮา ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่ก็แล้วกัน